ลืมเมาส์ไปเลย แหวนอัจฉริยะ Prolo Ring มาแล้วจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณใช้คอมพิวเตอร์หรือไม่ คุณเคยฝันว่าจะสะดวกแค่ไหนถ้าสามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ โดยไม่ต้องใช้เมาส์หรือไม่ เทคโนโลยีอย่าง Apple Vision Pro ได้แสดงให้เห็นว่าการควบคุมแบบไร้รอยต่อนั้น เป็นไปได้และตอนนี้ Prolo Ring มาพร้อมเปลี่ยนนิ้วของคุณให้กลายเป็นอุปกรณ์ควบคุมคอมพิวเตอร์ที่ล้ำสมัย แต่ Prolo Ring มีอะไรแตกต่างจากอุปกรณ์อื่นบ้าง นี่ไม่ใช่แหวนอัจฉริยะเพื่อสุขภาพอย่าง Oura Ring แต่เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อการสั่งงานคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะซึ่งกำลังระดมทุนอยู่บน Kickstarter และได้รับความสนใจอย่างมากด้วยแนวคิดที่คล้ายกับ Leap Motion แต่มาในรูปแบบที่สวมใส่ง่าย และใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน อะไรที่ทำให้ Prolo Ring เป็นเรื่องใหญ่ เมื่อมองแวบแรก Prolo Ring ดูเหมือนแหวนแฟชั่นทั่วไป แต่หัวใจสำคัญของมันอยู่ภายในประกอบด้วย 3 ส่วนหลัก 1. เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว 6 แกน 2. Trackpad ขนาดเล็ก 3. ปุ่มเสริมฟังก์ชัน แล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้าง Prolo Ring ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเลื่อนเคอร์เซอร์ แต่มาพร้อมฟังก์ชันที่หลากหลายเช่นแตะ แตะค้าง ปัดบนพื้นผิวแหวนเพื่อสั่งงานต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าแมคโครผ่านแอปพลิเคชันคู่หูเพื่อสร้างชุดคำสั่งเฉพาะสำหรับโปรแกรมต่างๆ ได้อย่างอิสระ แต่มีอะไรที่คุณควรรู้ก่อนซื้อ Prolo Ring มีโมเดลราคาและ License ที่ต้องพิจารณาหากต้องการใช้ฟีเจอร์ขั้นสูงคุณจะต้องซื้อ License แยกกัน และยังไม่มีข้อมูลว่าจะสามารถซื้อ License แยกในภายหลังได้หรือไม่ คุณคิดว่า Prolo Ring จะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราใช้คอมพิวเตอร์หรือไม่ การที่ Prolo Ring มาพร้อมเปลี่ยนนิ้วของคุณให้กลายเป็นอุปกรณ์ควบคุมคอมพิวเตอร์ที่ล้ำสมัย เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแต่โมเดลธุรกิจแบบ License ก็เป็นจุดที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบคุณจะเลือกสนับสนุนโครงการนี้หรือไม่ ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นกับเราด้วยนะ